เดี๋ยวไม่เห็น
อ๋อคนถ่ายร้านอยู่ทางนี้ถึงว่าเวลาถ่ายเห็นแต่คนคนนี้คนเดียว
ใช่ คือไม่ให้เห็นหน้าเจ้ไงเพราะเดี๋ยว
ใช่เห็นแต่พระเอก
เห็นนะ
ไม่เห็นผู้ร้ายนั่งตรงนี้
เห็นได้ไหม
ผู้ร้าย
ผู้ลาย
เมื่อดูโหทั้ง
คือ
มันจะวาด
คืออย่างนี้ฮะ ตรงเนี้ยองค์เป็นองค์ที่ผมสงสัยอยากให้มาดูแต่ปรากฏว่ามาดูแล้วมันไม่ใช่
อะไรองค์นั่นคืออะไร
สมเด็จตอนแรกเข้าใจไว้เป็นบางขุนพรหมแต่บังเอิญว่ามาดูองค์จริงแล้วไม่ใช่
เออใช่ใช่พี่ก็คิดว่าอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
พอไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แบบที่เล่นกัน
โอเค
พระตอนนี้ทั้งหมด
สมเด็จเจ้าคุณนอ
นี่เจ้าคุณนอพระก็ไม่มีราคา
อ๋อเหรอ
ทองนี่น่าจะขายได้หลายหมื่น
ใช่ใช่ใช่ช่างมาจากเรื่องทอง
ทองตอนนี้เรื่องทองเมื่อก่อนอาจจะช่างมันวันนี้ทองแพงกว่าพระเยอะ หมดนี้ได้เป็นแสนแน่ถ้าแกะทองขายใช่น่าจะ
แล้วก็ทีนี้
แต่พระไม่เล่นกันเลย
อ้าวจริงเหรอ
มีหลวงพ่อสุดอะศึกๆอาจจะขายได้หลักพันหลายๆพัน
พระร่วงรังรัง
รุ่นใหม่
อ้าวไม่เหรอฮะ
องค์จริงเอาใหญ่ขนาดนี้
ไม่เออ
พระร่วงลังปืนสุโขทัยองค์หนึ่งสี่ห้าร้อยปี
อันนี้ลำพูนลำลำพูนไม่มีเหรอ
ใหญ่ขนาด ลำพูนคืออะไรฮะ
พระร่วงลำพูนเออ
พระร่วงลำพูน พระร่วงลำพูนไม่มีฮะมีแต่พระร่วงรางปืนสุโขทัย
ลังปืนลังปืนของจังหวัดลำพูน
สุโขทัยไม่มีฮะ
ไม่มี
นี่เป็นพระยุคหลังไม่มีราคา
อืม
องค์นั้นจะเป็นเนื้อชินใหญ่ขนาดนี้ อันนี้องค์เล็กนี่ทำเป็นโลหะทำทีหลัง
แต่ละองค์ที่อยู่กับอาม่านี่สามสี่สิบปีทั้งนั้นนะ
นั่นหกร้อยปีห้าหกร้อยปี โอเค ระวังชนนะแซกอย่าหลัง
อ๋อแล้วอันอันนี้เป็นอะไรคะ
บอกหมดแล้วไม่มีใช่พระที่เล่นกันถ้าเล่นคันผมบอกเจ้เลยผมเอาแน่นอน
แล้วเมื่อกี้ว่าพระองค์นี่เท่าไหร่นะคุณว่า
พระสามสี่พันเองฮะพระแตกหมดเลย
อ้าวแตกแล้วเหรอ
นั่นน่ะแตกอยู่ข้างๆอ่ะ มันแตกก่อนที่จะเลี่ยม ไปแชมป์มาดีน้องสวัสดีครับ
อันนี้จะต้องแกะทองออก
เจ้เชื่อผมอย่าไปขายเลยเก็บไว้เถอะ เก็บไว้เถอะ ผมเองก็ไม่อยากได้เจ้เจ้ก็ไม่อยากขายเก็บไว้ดีกว่า
และอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอลูกเหรอขอโทษนะมือสั่นเลยเห็นไหม
มือสั่นแท้ครับแต่เพียงแต่ว่าเขาใช้จนสึกหมดเลย
อันนี้พระอะไรคะ
หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ
กลับบ้านโอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
องค์นี้องค์นี้พระพันท้ายเปล่าเนี่ยอาเซีย
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ดูครับไม่ใช่แบบที่เล่นกันผมจะไม่รู้ฮะ ผมจะรู้แบบที่มีราคาเท่านั้นฮะ มีคนถามผมว่าทำไมผมต้องรู้แบบที่มีราคาเพราะว่าไม่มีราคาเราจะรู้ทำไม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าพระไม่มีราคาเนี่ย มีเป็นแสน องค์เราไปรู้พระที่ไม่มีราคาไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่มีราคาแต่เราจะรู้แบบที่มีราคาแล้วมีการซื้อขายได้จริงเราจะรู้อย่างนั้น
และอันนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อนี่ของสิรินธร
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับครับผมอันนี้คืนนี้ก่อน
ไม่ได้มาเที่ยวเที่ยวห้างนี้เพราะไม่เคยมาเลยอ่ะ
ผมทำให้คนมาเที่ยวห้างนี้เยอะครับจากเดิมทีไม่รู้จักห้างนี้เลยก็มารู้จัก เพราะคนส่วนใหญ่ไม่มีใครมาร้าน
รู้แต่ทำคลิปที่อะไร
ประตูน้ำ
ประตูน้ำเอออันนั้นโตจากตรงนั้นเลย อันนี้พระถูก เลี่ยมเลี่ยมจะงามเลยเนาะ
<laughs> ถ้าใช่แบบที่มีราคาผมอยากได้อยู่แล้ว
ไม่หาหาไม่ไม่นั่นหรอกคือบางครั้งเราก็อยากจะรู้
มีวัดโพนิมิตอีกแล้วคนนี้ พระบ้านเกิดผม
ใช่ไง
สมุทรสาคร
เวลามาแล้วเวลากลับมากลับมากัน
ใช่สมุทรสาครไหมครับ
วัดโพนิมิตตลาดภูฮะ
อ๋อตลาด
ตลาดภูใช่ครับ
อ๋อพ่อผมเล่นพระตลาด
อะไรนะครับ
คุณพ่อผมเล่นพระอยู่ตลาด
เลี่ยมพระ
เล่น
เลี่ยมพลาสติกนี้เหรอเปิดร้านเลี่ยมพลาสติกเหรอ
สมัยเก่า
อ๋อ
เรื่องทองจะเยอะแยะเลย
พระพี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระแท้นะ
ทองอยู่นะคะ
แต่บางอย่างก็ไม่รู้เลยเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้ที่ไหน
พระเกินเจ็ดสิบปีทุกองค์
ใช่ใช่เก่าเก่าฮะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรชื่ออะไร เดี๋ยวพอคุยกันหน้ามาคุยกันนี้รู้ชื่อ หนูหนูหนู
คือ
เดี๋ยวก็ดูดูให้แม่หน่อย
แล้วถ้าทางคุณพ่อจะชอบพระปิดตาด้วยนะ
ครับ
<laughs> ปิดตาทั้งนั้นเลย ปิดแล้วปิดตาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้วัดไหนด้วย
พูดตรงเลยฮะคุณบอยพูดตรง
ใช่ไหม
พ่อก็จะพูดถึงพระปิดตาพระปิดตา
ใช่ก็ส่วนใหญ่เป็นพระปิดตาแต่บางทีไม่รู้ แต่เขาไม่มีพระที่ปิดตาที่เขาเล่นกัน เป็นปิดตาวัดไหนมันแต่เก่า
ครับใช่ครับ
เก่า เนี่ยเนี่ยปิดตาบางอย่างไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยไม่เคยเห็น เขามีก็เลยแบบเออคนนี้ เป็นคนชอบพระแต่เลี่ยมพลาสติกทุกองค์จริงๆ
ตอนเขาดูพระนี่เขายังปิดห้องล็อกลูกๆไม่เคยเห็นเลยครับ
ทำไมกลัวลูกๆหยิบไป
เขา
<laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอก
เรา เราเราเป็นคนไม่เล่นเราเป็นเด็กที่ไม่เล่นพระไง
ไม่ไม่ได้สนใจ
ใช่แต่เวลาที่พ่อเสียเขาเขาเอาที่เหลือมาให้
เอาที่เหลือมาให้เรา
หมายถึงว่าวันทั้งหมดของเขาที่เขามีเขาคัดขึ้นมาให้เราก็ไม่รู้เราว่าพระอะไรแต่ให้คุณบอยแนะนำ
อืม คือพระพี่ส่วนใหญ่เป็นพระแท้
ขอเป็นพระแท้
ใช่ครับ แต่ที่ผมเลือกมาเนี่ยคือพระแท้คือต้องบอกว่าเป็นพระแท้ส่วนใหญ่ แต่ที่เราเลือกมาคือมันมีความเก่า เนี่ยปิดตาบางทีโอ้โหเนี่ยไม่รู้สำนักไหนเลย
แต่เก่าเก่าแน่ครับเพราะว่าพ่อผมก็ ตอนที่เสีย
อืม
ยังไม่เคยไปให้ใครดูเลย
เดี๋ยวดูนะ
เนี่ยไม่เคยเห็นเลยแบบเนี้ย
ไม่เคยเห็นเลย
เออขี่คอกันด้วย เหมือนเหมือน
แต่เขาเป็นคนสะสมไงฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่มีความรู้
คือ คือผมว่างงอะบางทีแบบเอ้ยมันแปลกดีอะ แต่ไม่เป็นไรผมเลือกไว้ก่อนถ้าพี่หวงองค์ไหนอะ
ครับ
องค์ไหนก็เอาออกเพราะบางอย่างไม่รู้จริงเนี่ยที่เอามาเนี่ยเลือกเลือกมาเนี่ย
ความรู้เรื่องพระเลยครับแต่ว่า
มีองค์เนี้ยอันนี้เขาเรียกเท้าฮีรันทู องค์เนี้ยปล่อยได้มาสักห้าพัน แต่อย่างอื่นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแล้วก็มีวัดโพหลักร้อย
เอาเลย
ใช่ผมอันนี้ผมบวชวัดนี้ไง ส่วนตรงนี้ สวยๆสี่ห้าพันแต่นี่เขาสึกเลี่ยนหมดแล้ว
เออ
นอกนั้นก็ปิดตาไม่รู้สำนัก แล้วปิดตาทั้งนั้นเลยนะ แต่ปิดตาเอ่อของเขาเนี่ยมันไม่ตรงกับแบบที่เขาซื้อขายแพงๆ
อืม ก็จะเก็บไว้ให้ลูกต่อไป
หมายถึงจะเก็บให้ลูก
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าดูแล้วไม่มีก็หมายถึงว่าก็ก็ไม่ได้ไปปล่อยทิ้ง พระที่คุณบอยไม่สนใจก็เก็บไว้ให้ลูกบูชา
คือผมสนใจอะแต่ผม กลัวว่าพี่เข้าใจว่าแพงอะสิผมก็เลือกเลือกเฉพาะแบบเออแปลกๆดี น่าจะมีอีกเยอะไหมครับ
มีอยู่ที่บ้านครับแต่ผมไม่มั่นใจว่า
พี่อาจจะไม่ได้เอาองค์ที่เล่นมาก็ได้นะ <laughs> ไหนคอพ่ออยู่ไหนนี่เหรอ
คอพ่อดีกว่าครับ ใน ครับ
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้พี่เก็บก่อน อ่ะทีละเซตก่อนอ่ะเซตนี้เก็บก่อนเดี๋ยวผมเลือกมาตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
อันนี้อ่ะผมเลือกตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนโอเคอันนี้คืนพี่ก่อน
สร้อยสเตนเลสนะครับ
นี่เหรอนี่คือพวงพ่อเหรอ
คอ ในคอพ่อ
นี่เหรอโอ้โห มีแหว่งไปสององค์นะ
นั่นแหละก็ค่อยอย่างไร
สามองค์สี่องค์หายไปสามองค์นะ
ผมไม่รู้เหมือนเตนพ่อเขาไหว้เช้าไหว้เย็นมาห้าสิบปีจนเกิด
ไหว้เช้าไหว้เย็น คือนี่เขาไปขูดหมดเลยอะ เลยดูลำบาก
อยู่ที่คอเขา
ใช่ใช่เขาเขาเหมือนพระเขาเลี่ยมอะเป็นรอยเลี่ยมด้านหลังหมดเลยไหม เหมือนเคยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง แล้วมันสึกหลังแล้วก็สึกหน้าแล้วเขาเหมือนไปเซาะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยกัน อาจจะต้องให้เพื่อนช่วยรวมพลังกันดูว่ามันเป็นรุ่นอะไรกันแน่ เพราะเวลาไปซ้ออะไรมาแล้วมันดูไม่ออก โอ้โห ดูปิดตาดูปิดตาพี่เดี๋ยว <laughs> ก็ชอบว่าปิดตาจริง
ไม่รู้จัก
อือหืออันนี้เป็นมันลึกกระทายวัน แต่แตกหมดเลยถ้าไม่แตกยังขายได้ประมาณ แปดพัน ข้างล่างมีพระไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
พยายามหุ้มมันไว้ไม่ให้มันแตกหักเลย
อ่ะชุดนี้เก็บก่อน โอเค
ที่นักข่าวบอกว่าวันที่เขามาเล่นกัน เราก็ไม่รู้
แต่ไม่มีพระเหรียญเลยเนาะ
ใช่ ผมดูที่บ้านก็มีเหรียญไม่เยอะ
อันนี้ฝากพี่ คืองี้ในยุคที่คุณพ่อเก็บพระเนี่ย มันน่าจะเป็นยุคประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบกว่า
เออ
ยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยที่เขาสะสมสามสิบอะไรเงี้ย
ก็คือปีผมเกิดใช่ไหม
พี่เกิดพศอะไรครับ
สองห้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์อ่าประมาณยุคหนึ่งงั้นอ่ะเพราะพระส่วนใหญ่อ่ะในยุคนั้นอ่ะพระเหรียญไม่มีราคา
อ๋อ แต่ผมก็ส่วนใหญ่แล้วดูที่บ้านก็ไม่ค่อยมีเหรียญนะ
ไม่มีคนเล่นไงสมัยก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนพระเหรียญไม่มีคนเล่นเขาก็เลยไม่สนใจ
อ่า
แต่เขาชอบพระปิดตาโดยธรรมชาติก็เลยแต่ไม่มีพระปิดตาที่เล่นเลยอะ
ถูกเขาพูดบ่อย อ๋อ
แต่แปลกอะคือเหมือนกับเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังที่จะเช่าพระแพงๆมาเก็บ
อ๋อใช่ใช่
แต่เห็นว่าเป็นพระปิดตาเขาก็เก็บเก็บหมดเลย
ถูกถูก
ก็เลยไม่รู้ว่าสำนักไหน <laughs> เต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเป็นพระปิดตาที่เขาเล่นกันอะมันมีไม่กี่วัดไงสมัยก่อนพ่อแก้ว ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยแพงเลยหลวงปู่โต๊ะตอนนั้นก็ไม่มีราคาเพราะยังไม่ออกยังไม่สร้างด้วยเพราะปู่โต๊ะสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ไม่มีหลวงปู่โต๊ะสร้างฉะนั้นพระปิดตาในยุคก่อนที่แพงมีแค่หลวงพ่อแก้ว กับวัดห้วยจระเข้นครปฐม นอกนั้นก็เป็นพระแบบปิดตาไม่มีอะไรแพง มันก็เลยทำให้ที่เก็บมา
เขาชอบพูดว่าเขาเขา
ชอบพระปิดตา
พระปิตาพระปิตาเราก็รู้ว่าพระปิตาแต่เราในความเป็นเด็กเราคิดว่าเออพระปิตามันแปลกดี
อ๋อ เนี่ยมีวัดหนัง อันนี้วัดหนังองค์หมื่นกว่าบาท อันนี้องค์นี้หมื่นกว่าบาท องค์นี้ก็วัดหนัง
วัดหนัง
วัดหนังเขาอยู่ตลาดภูวัดหนังอยู่ใกล้ไง
ใช่ใช่
ตรงวุฒากาศ หมดหรือยังวันนี้เอามาหมดหรือยังครับ
แต่ผมไม่รู้องค์ไหนมันดีไม่ดีผมก็อ่าโอเค
แต่ผมชอบพระสไตล์นี้นะ แบบเพราะผมอาจจะเป็นเพราะผมเล่นรุ่นเก่าไงเวลาเจอพระแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนไปอยู่ในยุคเดียวกับคุณพ่อพี่ <laughs> หลงก็ไปอยู่ในยุคเดียวกัน แต่พอเป็นพระที่นิยมเก๊หมดเลย
อ๋อเลยครับ
ใช่เป็นพระที่แบบ พระรอด หงสุพรรณ
ก็คือไม่เกม
นางพญาเนี่ยเก๊หมดเลย เป็นพระแพงเก๊หมดเลย
ดีครับให้คุณคุณบอยมาดูเราจะได้รู้ว่าองค์ไหนเขา สะสม
พอเป็นพระแพงเก๊หมดเลย อันนี้ผมแยกเป็นสองกองนะกองนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูอีกทีว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะว่ามันสึกจนเขาขูดหมดเลย ส่วนตรงนี้พี่ปล่อยไหมพี่ลองดูก่อนว่าห่วงองค์ไหนไหมอ่ะโจ
ผมผมไม่มีองค์ในใจเลยเพราะผมไม่มีความรู้เรื่องพระเลย
อันนี้คือความยากมากเลยรู้ไหมพี่ลองดูก่อนว่ามีห่วงไหม
เออเออองค์นั้นอะไรก่อนคุณใครมา
เอ้านึกว่ากลับไปแล้ว
นั่งรอนั่งรอดูหรือ
องค์นี้เก๊ครับ
ว่าองค์ที่
เก๊เหรอ
ครับ
แล้วเหรียญนะลูก
เขาไม่มีความรู้เรื่อง
เหรียญไม่มีราคาครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
เก๊เหรอ แต่กูสวมพระเก๊เนี่ย
ยังไม่เอา อะไรนะครับ
ว่ากูสวมพระเก๊ ว่าแม่สวมพระเก๊
เมื่อกี้ของพี่เขาเหมือนของของเจ้เลยเนี่ยมีตั้งหลายองค์เรียงเต็มเลย
ของสุพรรณใช่ไหม
พระผงสุพรรณครับเก๊ครับ ตายแล้วห้อยอยู่ในคอแล้วผมบอกเก๊นี่หมดกำลังใจเลยนะ
รู้สึกยังไง
แต่อันนี้ปล่อยไหมต้องถามเฮียก่อนที่เลือกเลือกมาปล่อยไหม
ครับ
ปล่อยเนาะอ่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ระวังชนกันระวังชนกันโอเคอ่าอันนี้มาก่อน ไอ้โก้มึงจังหวะเหวี่ยงดูน้องเขาด้วยมึงกาดกัดเอาน้องไปเลยใช่ไหม คือ พระพี่นี่แบบชอบมากเลยหนูนี่มันไปปิดตาแล้วมีอะไรอยู่มีพระอยู่บนอีกที
พ่อชอบพูดคำว่าพระปิดตาพระปิดตาพระปิดตาแต่ผมไม่เคยเห็นพระพ่อมาก่อนจนกระทั่งเดือนหนึ่งก่อนวันเขาเสียตอนที่เขาดูพระเขาจะปิดห้องล็อกตลอดลูกหกคนไม่เคยเห็น
อ๋อ คือปกติแล้วจะไม่มีแบบ นี่มีพระพุทธขี่พระปิดตา <laughs> เลยแบบไม่เคยเจอเลย
แต่
แปลกดี
ผมยืนยันได้ว่าพระทุกองค์ที่มาให้วันนี้เก่าทุกองค์
เก่าแน่นอนฮะเก่าไม่มันมันจะมีแบบเก๊เก่าสมัยก่อน
ใช่ใช่
กับเก่าตั้งแต่สมัยก่อน
ใช่
มันมีเก๊มานานพระปิดตาแต่บางทีเราไม่รู้ว่าแต่อันนี้คือแท้แหละ เพราะมันไม่ตรงพิมพ์กับพระที่เขาเล่นกัน
ไม่ตก เขาเล่นกัน
เอางี้หลักการในการทำพระเก๊
ครับ
ต้องเก๊พระที่เขาเล่นกันถูกไหม
อ่าใช่
พระไม่เล่นกันพี่จะเก๊ทำไม
เออ
เพราะขายใครไม่ได้
อืม
อันนี้คือพระที่เขาไม่เล่นกันแต่มันแปลก ฉะนั้นมันไม่เก๊แน่มันต้องแท้
แล้วนี่วันหน้ามันจะเหมือนหุ้นไหมหมายว่ากลับมาเล่นหุ้นตัวนี้มีไหม
ไม่มีทางเพราะว่ามันไม่มีคนรู้จักตั้งแต่สมัยนี้ไง
อ๋ออ๋อใช่ครับ
สมัยก่อนก็ไม่มีคนรู้จักสมัยนี้ก็ไม่มีคนรู้จักอนาคตก็ไม่มีคนรู้จัก
ก็อาจจะเป็นไปได้
มันไม่มีใครรู้จัก พระที่จะแพงก็ต่อเมื่อมีการเขียนสตอรี่มายาวนานเมื่อห้าสิบปีแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่มันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยห้าสิบปีที่แล้ววันนี้ห้าสิบปีหลังพระเหล่านั้นมันฮิตเมื่อห้าสิบปีก่อนวันนี้ก็ยังฮิตแล้วหายากมากกว่าเก่า
ถูก
จึงแพงแต่ห้าสิบปีก่อนที่เขาฮิตกันองค์หนึ่งห้าพันหมื่นหนึ่งเมื่อห้าสิบปีก่อนถือว่าแพง
อ่าใช่ใช่
แต่ห้าสิบปีหมื่นหนึ่งมันจึงมีเก๊ตั้งแต่ในยุคนั้น
ถูกเข้าใจ
พระที่พี่เอามาส่วนใหญ่เป็นพระที่ไม่เก๊
อืม
เพราะเมื่อก่อนมันไม่เล่นกัน <laughs> เพียงแต่ว่าวันนี้มันมันกลายเป็นมันมันเจอผมไงมาเจอผมไง
ที่มีความรู้เรื่องนี้
ถ้าไปเจอคนอื่นเขาก็ไม่สนใจเขาไม่รู้จัก
เขาก็ยังไม่รู้ ก็ไม่
ผมเองก็ไม่รู้จัก แต่ผมเห็นว่าเฮ้ยมันเท่ดี ปิดตาแบบเออบางองค์ก็เออแปลกดีเว้ยงานแบบนี้ไม่เคยเจอมีพระพุทธขี่พระปิดตาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออแปลก แต่อย่างเงี้ยผมบอกให้อย่างนี้เป็นพระปิลัน วัดระฆัง
ที่เห็นเลี่ยมทุกองค์เนี่ยพ่อผมเลี่ยมเองกับมือทุกองค์
ใช่ใช่เพราะเป็นช่างเลี่ยมพลาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นปิลันพิมพ์สี่เหลี่ยมพวกเนี้ย สวยๆองค์หนึ่งประมาณ แปดพัน แต่แต่ละองค์ของพี่มานี่ หลุดหมดเลยเนื้อหลุดหมดเลย แล้วนี่จะแตกแล้ว แต่ผมมาเห็นว่าพระพี่อ่ะเป็นพระสไตล์แบบโบราณอ่ะผมชอบ ผมเป็นคนชอบพระสไตล์เนี้ย
คุณบอยก็ให้ราคาที่คุณบอยก็เต็มที่ให้นะครับผมลอง
ได้ได้ผมผม
ครับ
มีองค์นี้ขายได้ห้าพันนี่องค์นี้หมื่นกว่าผมบอกเลยทั้งหมดของกองพี่นี่มีองค์นี้หมื่นกว่าบาท องค์นี้ประมาณสี่ห้าพัน เออ เดี๋ยวให้เพื่อนดูองค์นี้หน่อย อ่ะ ว่าว่าว่าขาใช่บางพรมไหม แล้วมันไปเซาะถ้าอันนี้โชคดีเป็นบางพรมพี่ก็ได้ตังค์เป็นแสน แต่เขาเซาะหมดเลย ดูไม่ออกเลยพิมพ์อะไร
เป็นพระที่เขาใช้งานตลอด
อ่าเขาห้อยอยู่ในคอ อ่ะผมให้คุณค่าของความโบราณ หนึ่งแสน ในความโบราณ
อ๋อก็มีความรู้เหมือนกัน
อันนี้คือพี่ถ่ายคลิปผมอยู่เหรอเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
เนี่ย
ไม่ไม่ได้ค่ะจะจะถ่ายภาพ
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่อันนี้ผมถ่ายคลิปของผมอยู่แล้ว
ถ่ายภาพว่าเราเก็บ
ไม่คือ
เขาต้องการคำตอบ
ไม่คือคืออย่างนี้ ตอนนี้พระพี่เป็นพระโบราณเยอะ ผมดูแล้วเยอะแยะไปหมดเลยผมเลือกเฉพาะองค์ที่ผมแปลกๆอ่าแล้วมันชอบ
ผมเข้าใจว่าคนชอบ คนเล่นคนชอบ
สไตล์ผมสไตล์แบบโบราณ ผมว่าไปเนี่ยผมแงะหมดอะ
เอางี้ดีกว่าพี่เออ
ไม่เป็นไรพี่อยากได้เท่าไหร่พี่บอกผมรับได้ผมเอา
แค่แสนสอง
อ่ะแสนสองอ่ะผมเช่าพี่อ่ะง่ายๆเพราะผมชอบความโบราณแต่ผมเชื่อว่าพี่มีโบราณแบบนี้อีก
แต่ปัญหาคือผมไม่มีความรู้เรื่อง นั่นคือปัญหาใหญ่ของผม ผมไม่ให้ร้านอื่นดูผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะว่าอย่างไร
ไม่ต้องห่วงเจอผมเนี่ยผมความมัน
นั่นแหละความรู้สึกผมเข้าใจแล้วก็ผมยอมรับตรงนั้น
ครับผม เป็นไงพี่นัท
มันเหมือนอกคุดนะแต่ว่า
มันมันแข็งมันซ้ออ่ะมันซ้อจนแบบ
เขาใช้งานตลอดแต่ผมเขาเห็นบูชาเช้าเย็น
แกะไหม แกะไหม
เออแกะดูก็ดีนะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อันนี้โอผมโอนก่อนแสนสอง แต่เดี๋ยวองค์เนี้ย คุยราคาคร่าวๆกับพี่เขาก่อนแล้วเดี๋ยวแงะดู เพราะตอนเนี้ยพระเขาซ้อหมดเลย
ซ้อลึกขึ้นแขนใหม่ก็ไม่รู้
เออมันเหมือนมันเหมือนผมว่ามันซ้อ
ไม่เป็นไรครับพี่ใช้เวลาเลยใช้
เหมือนเหมือนซ้อวงแขนอะเลยเพี้ยนไปหมดอันนี้เก็บก่อน
เก็บก่อนนะ
อ่ะ
เอาน้องไป
ผมขอดูอีกทีเป็นไง
แขนมันเหมือนกับ
มันเหมือนจะว่าวจุฬาก็ไม่ไม่ใช่หัวท่านแบบอีกแบบหนึ่งทรงแขน หรือ หรือวัดอื่น อันองค์เนี้ย
เช้าเย็นเขาบูชาอยู่ประมาณสักสี่สิบปีเขาไหว้ทุกเช้าทุกเย็นของเขา
อืม แต่อย่างอื่นไม่
แต่ผมผมได้ยินคำพูดเขาคำหนึ่งนะ ว่าเขามีพระบางขุนพรหม
น่าจะเป็นองค์นี้แหละองค์นี้คือองค์เดียวที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นบางพรมได้แต่เนื่องจากพระเขา เปลี่ยนแปลงสภาพจนมองไม่ออกเอาตำรามาเทียบไหม
ผมมาเนี่ยผมอยากจะดูสร้อยที่อยู่ที่คอเขา
อ่ะดูตรงอื่นต่อ นี่เดี๋ยวมีมีแค่พวงนี้พวงเดียวนะพี่นะ ให้หายคาใจเพราะผมก็คาใจเหมือนกัน ไม่แท้ โอ้ยังยาวอยู่เลยเหรอยังยาวอยู่เลยเหรออ่ะเดี๋ยวผมวนเดินอีกรอบนึง
อยู่กับ
เออลอง
กลางสมาคม
ให้เดี๋ยวผมเดินให้เพราะว่า พระพี่เขาสนุกเลยอะ พระโบราณ ได้ไหม ไม่ได้หรอก
ไอ้ฐานล่างดูไม่ถูก
ไม่ใช่พิมพ์นี้หรอก
ฐานล่าง
หนึ่งอย่าไปบังพี่เขาอย่าไปบังพี่เขาเอออย่าเดี๋ยวไปบัง จะเป็นว่าวจุฬาไหม ว่าวจุฬาไหม เอาเอาหนังสือบ้างคุณพรม เอาหนังสือบ้างคุณพรมหน่อย ไม่บางทีมันมันยืดแล้วมันมันขูดเนี่ยเราไม่รู้มันจะเข้าทรงไหน <laughs> เพราะไม่ตรงพิมพ์ไงเดี๋ยวพยายามดูว่าเผื่อมันเข้าเข้าบล็อกที่มันเป็นไปได้ อ่ะเดี๋ยวผมเดินดูนี่ก่อน
แต่พี่ก็ตรง
พี่นัทจะหันมาให้พี่เขาดูใกล้ๆไหมเขาจะได้เห็นด้วยอ่าถาด
ครับ
จะได้เห็นว่ามันอยู่ในพวง
ครับอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเชื่อใจพี่อยู่แล้ว
เอาไป ไปเอาหนังสือเอาหนังสือก่อนหนังสือมาเทียบให้พี่เขาดูก่อนเพราะตอนเนี้ยมันไม่เข้าพิมพ์มีมีอาจจะเข้าพิมพ์นี้ได้ แต่ฐานมันคนละเหลี่ยมมันอาจจะเป็นเพราะขูดหรือเปล่า
อืม สี่สิบปีเห็นเขาเช้าเย็นเขาบูชาเช้าเย็น
อันนี้แท้แต่ยังไม่เล่นกันเนาะ
แล้วเขาพูดมาคำหนึ่งว่า
ขอบคุณนะครับ
เขามีพระบางขุนพรหม
ใช่ไหมมันจะเข้าก็เข้าได้พิมพ์เนี้ย
เขาพูดนะว่าบางขุนพรหมของเขามีเขาพูดองค์เดียว
คือเวลาพระที่แบบ มันเปลี่ยนแปลงสภาพอ่ะ
เข้าใจครับเพราะมันเก่ามากแล้ว
มันจะมองพิมพ์ลำบาก
อ๋อ แต่พอดีพี่พูดตรงคำหนึ่งพระเขาไม่เคยพูดแต่เขาพูดว่าพระปิดตากับพระมีพระองค์หนึ่งเป็นพระบางขุนพรหม
อันนี้เอาเนี้ยเป็นบางพรมถ้าถ้าแท้เป็นบางพรม แต่ตอนเนี้ยผมดูเป็นพระแท้แต่จะดูว่าใช่บางพรมไหมเพราะว่าเนื่องจากเขาเซาะจนพิมพ์มันเพี้ยนนี่ยังไม่เอานะพี่เนาะขอบคุณนะครับ โอ้โหนี่องค์มาเป็นแสงสีเสียงเลยนะ ชุดนี้ยังไม่รับนะพี่ขอบคุณครับ นี่ขอบคุณนะครับยังไม่รับนะ
ไม่รับทำไมกัน เก๊เหรอ
ยังไม่เอานะครับ
น้องน้องบอยไม่รับนี่หมายความว่าเก๊หรือเปล่าหรือว่า
ยังไม่ตรงสเปคดีกว่าครับ
เออ
ไปบอกเขาเก๊เดี๋ยวเขาถีบผมเอา
อันนี้ผ่านใช่ไหมคะ
ยังไม่เอานะครับ นี่อย่างเงี้ยพระแท้แต่ยังไม่นิยมคุณนะครับ ยังไม่รับนะ
ไม่รับอ่ะ
ยังไม่เอาครับถ้าถ้ารับเดี๋ยวผมถามราคาแน่นอน ได้ตังค์แน่นอนนี่ยังไม่เอานะครับขอบคุณนะครับ นี่เก็บขึ้นอาถาดเก็บหน่อยลูก นี่เก็บขึ้นก่อนนะ อ่ายังไงฝั่งไหนกลับหัวโอเค ชุดนี้ยังไม่เอานะครับขอบคุณนะครับ ชุดนี้ยังไม่รับนะขอบคุณนะครับโอ้นี่แท้ได้ตังค์ เท่าไหร่อย่างนี้เท่าไหร่
เปิดไว้แสน
<laughs> แสนหนึ่งนะ โอเค ไม่ไหว
เท่าไหร่อะได้เท่าไหร่
เขาเป็นรอยตรงแก้มแล้วเป็นโค้ดอุ ห้าหมื่น อย่างเงี้ย
ขอเพิ่มหน่อยได้ไหมสักเจ็ดหมื่นได้ไหม
ไม่ไหวโอ้ขอเพิ่มหน่อยหนึ่งของพี่นี่คือสองหมื่นสองหมื่นคือสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่พร้าวนี่คือ
เพราะว่าดูใน YouTube มันแสนแสน
ไม่ มันต้องโคดนะแล้วต้องแดงเลยนี่มันดำพวกเนี้ยตัวต้องห้ามดำอ่ะผมให้ห้าหมื่นห้า
หกหมื่นแล้วกันพี่
ห้าหมื่นห้านี่ก็เต็มข้อแล้วนะ
อ่ะขอหกหมื่นแล้วกันเพราะว่า
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เอาไม่เป็นไรหกหมื่นอ่ะ จ่ายตังค่าเสียหายหกหมื่นอ่ะ หกหมื่นอ่ะ รวดเร็วทันใจได้ตังค์ นับก่อนนับก่อนพี่เผื่อเกินเกินคืนนะพี่ขาดตัวใครตัวมันนะ อืม เร็วไหมได้ตังค์เร็วไหม โอ้อะไรเนี่ยทำไมใส่ตลับกลับหัว ไม่ได้ ยังไม่เอานะครับขอบคุณนะครับ เฮ้ยแซกไอ้แซกไปไหนแซกชอบรุ่นนี้ เดี๋ยวให้น้องดูเนาะ อ๋อปวดฉี่แล้วเนี่ย อันนี้อ่ะดูนี่ดูพี่เขาหน่อย ชุดนี้ยังไม่รับนะขอบคุณครับพี่ ยังมาครับใหม่ครับใหม่ นี่ยังไม่รับนะ ยังไม่ได้พิมพ์ไม่ถูกครับขอบคุณนะครับ โอ้นี่แท้ เท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้องค์เท่าไหร่ครับ ศึกหมดเลยคู่นี้หมื่นห้า หมื่นห้า
สักสองพันเนี่ยเพิ่มสองพันเนี่ย
อะไร
เอาให้สักสองพันนะ
สองพัน
ครับเพิ่มอีกสอง
จะเล่นอยู่คนเดียวอยู่แล้วตอนนี้ อ่ะให้เขาหมื่นเจ็ดอ่ะ
ไม่ได้ครับไม่ไม่ไม่เข้า
พิมพ์ไม่ถูกอ่ะพี่พวกนี้ผมเล่นไม่เป็นเดี๋ยวให้เพื่อนมาดูดีกว่าเครื่องรางผมยอมเลย
ขอบคุณมากครับ
นะเดี๋ยวเอาให้เชนสายเดี่ยวเนี่ยเชนสายเดี่ยว ไอ้ใช้ใช้เรียกเชนสายเดี่ยวดิ ฉายาเชนสายเดี่ยวเท่ไหม ก็จะรอตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามา ชุดนี้ยังไม่เอานะพี่นะขอบคุณนะครับ อาเชนดูดูตะกรุดนี่ ยังไม่รับนะพี่ขอบคุณนะครับ ชุดนี้ยังไม่รับนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นพระใหม่ยังไม่รับนะขอบคุณนะครับพี่ครับ ค่อยๆใส่ตรงนี้ก็ได้นะไอ้ค่อยๆเก็บตรงนี้ก็ได้ครับจะได้ไม่ลึกไปเดี๋ยวหล่นไป ชุดนี้ยังไม่รับนะครับอันนี้ไม่ได้พิมพ์ไม่ถูก นี่ยังไม่ได้ครับอันนี้ยังไม่รับเนาะขอบคุณนะครับ ต้องแกะดูอะ ต้องแกะดูอันนี้ตั้งไว้กี่บาทนี่ทองมั้งเนี่ย แต่เป็นรุ่นที่ แปดหมื่นงั้นเอาเก็บไว้ก่อนขอบคุณนะครับยังไม่เอา อันนี้เป็นแค่แบบ ต่ำกว่าราคาทองเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ทองมันไม่ได้ แต่ก็นี่สองอันนี้ก็น่าจะได้หลายหมื่น จนไม่รู้จะถึงแสนหรือเปล่าต้องดูที่น้ำหนัก
สององค์ใช่ไหม
สององค์รวมกันต้อง
ไม่ถึงแสน
ไม่แน่ใจต้องต้องชั่งน้ำหนักดู เดี๋ยวให้หนึ่งหนึ่งไปไหนอะหนึ่ง
หนึ่งจุดเก้าเก้าแล้ว
อะไรนะครับ
อันนี้หนึ่งจุดเก้าเก้าอันนี้หนึ่งหกร้านทองช่างมาแล้ว
หนึ่งจุดเก้าเก้าแปลว่าอะไรฮะ
สิบเก้ากรัม สิบเก้า เก้าจุดเก้า สิบเก้าจุดเก้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชั่งให้เดี๋ยวเดี๋ยวชั่งให้ถ้าพี่จะขายหนึ่งมาคุยพี่เขาเรื่อง
ราคาทองใช่ไหม
อยากอยากจะขายราคาไหนครับ
นึกว่าให้ราคาพระ
ราคาพระถ้าราคาพระ ไม่ได้เพราะราคาพระต่ำกว่าราคาทอง เพราะเป็นรุ่นที่ไม่มีคนเล่น
ตีราคาทองใช่ไหมคะ
ถ้าจะขายนะถ้าไม่ขายไม่เป็นไร เนาะขอบคุณนะครับ เพจปลอม ทำไมอ่ะ เขาแล้วหลอกให้พี่โอนตัง เพื่อทำบัตรรับประกัน นั่นมิจฉาชีพ